ไม่ไหนครับ
สวัสดีครับผมซีอุย สิงห์มาวินครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ประมาณสามอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สิงห์มาวินครับ
อ่ากันที่เดิมเลยมีใครเป็นผู้บังซ้อมไฟนี้
เดโชเล็กเพชรเก้าล้านใจเพชรครับ
ก็คือเพื่อพี่ๆน้องๆในค่ายตัวใหญ่ช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบสี่ย่างยี่สิบห้า
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ห้าสิบแปดห้าสิบเก้า
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับสองพยัคฆ์นะเคยต่อยกันไหม อันนี้ครั้งแรกเลยและได้ศึกษาเกมการต่อยเขายัง
ใช่ ศึกษาอยู่
เขามวยสไตล์
ฝีมือเหมือนกันครับ
อืมแล้ววันนี้ดูตัวใหญ่ใหญ่สูงยาวกว่าเราเนาะ
ครับผม
วันนี้วางเกมวางแผนไงดี
ไปเรื่อยๆตามสไตล์ครับ
อ่าต่อยตามสไตล์เราไปมีอะไรจะแก้ไขวุฒิก็บริทีเนาะล่าสุดเราไปต่อยไปที่
อาร์ ดับเบิลยู
อ๋อไป อาร์ ดับเบิลยู เอส มาเป็นไงบ้าง
ชนะ
ชนะมาด้วยอันนั้นสามยกเนาะ
ครับผม
เวทร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบเอ็ด
ร้อยยี่สิบเอ็ดและอย่างห้ายกที่ต่อยไว้ก่อนไป อาร์ ดับเบิลยู เอส ต่อยไว้ที่
ต่อยไปที่ราชดำเนินครับ
วันนั้นเป็นไง
แพ้น็อกครับ
ไปโดนอะไรวันนั้น
เตะขา
อืมแล้ววันนี้ร่างกายขา แข็งแรงนะวันนี้ไม่มีปัญหานะวันนี้ต่อยเวทร้อยสิบเก้า
ครับ ครับผม
อืมเมื่อเช้ามาสอบหนักยัง
ยังเลยครับ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
เกินครับ
เกินประมาณเท่าไหร่ได้เกิน
ปอนด์กว่าๆใช่ใช่
ก็คือมาวิ่งยืดเส้นยืดสายตอนเช้าเนาะร่างกายไฟนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์แข็งแรงนะวันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะกับค่าย
ครับ
มาแจ้งเกิดห้ายกที่ช่องเจ็ดด้วยช่องเจ็ดเราเคยมายัง
มาแล้ว
เคยมาแล้วไม่ตื่นเต้นแล้วไฟนี้คุมมากี่กิโล
ครับ ประมาณสามสี่กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้หลัก
ห้าหกสิบไปครับ
คนจังหวัด
พัทลุงครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
จะเป็นกำลังใจผมครับเย็นนี้เต็มที่แน่นอน
วันนี้ อ่ะวันนี้คู่ที่สามนะอ่ะขอให้น้องโชคดีก่อนครับ